หลายคนมีข้อสงสัยนะคะว่าเราจะต้องเทแชมเปญกันทำไมในงานแต่งงานนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้เทสิมันจะได้ถ่ายรูปสวยๆ แต่จริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ค่ะ การเทแชมเปญนะคะก็เหมือนการที่คู่บ่าวสาวได้เฉลิมฉลองร่วมกันในวันเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอย่างเป็นทางการร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่นเองนะคะ บางครั้งก็มีการนำแชมเปญเนี่ยไป toast ไปอวยพรกันต่อได้นะคะ และนอกจากนี้ถ้าเราสังเกตนะคะฐานแชมเปญที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเรียงซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไป เป็นเหมือนการสร้างครอบครัวที่มีรากฐานมั่นคงนั่นเองนะคะ ก็เป็นความหมายดีๆอีกความหมายหนึ่งที่เราสามารถมีได้ในช่วงของงานเลี้ยงฉลองงานแต่งงานของเรา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวัฒนธรรมนี้นะคะ ก็รับเอามาจากทางฝั่งตะวันตกนั่นเอง นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่บ่าวสาวจะได้ถ่ายรูปสวยๆแล้วเนี่ยยังมีความหมายที่ดีมากๆซ่อนอยู่อีกด้วยค่ะ แล้วถ้าเป็นงานของคุณล่ะคะ อยากให้มีกิจกรรมอะไรในช่วงงานเลี้ยงฉลองบ้าง คอมเมนต์บอกเบลไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ